แม่ติ๋มสิพามาเบิ่งส่วนที่ติ๋มเก็บเขาแช่ฟรีซไว้นะคะ แช่ไอ้ตู้เย็นช่องแข็งไว้เด้อค่ะ บักพริกปีนี้ติ๋มได้บ่หลายเด้อค่ะบักพริกปีนี้ อันนี้เป็นพริกของไทยเด้อค่ะ ได้บ่หลายปานใด ปกติจะได้อยู่ประมาณ 7-8 ถุงค่ะ ปีนี้ได้ถุงเดียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะระนะคะ มะระติ๋มเฮ็ดเอาไว้เวลาหน้าหนาวมักเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ เพราะว่าติ๋มมัก มันเป็นมะระ มะระนี่ก็จะหั่นล้าง หั่นเข้า หั่นแล้วแต่ชิ้น ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ไผจะหั่นเด้อค่ะ แต่ติ๋มนี่หั่นพอประมาณใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ก็สิเป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ก็ติ๋มก็ลวกนอกน้ำเย็นแล้วก็เข้าแช่แข็งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ลวก เอาแช่แข็งไว้ เอาไว้ให้น้องเฮ็ดแกงป่าค่ะ เฮ็ดแกงป่า ก็จะเป็นกะเพราไทยเด้อค่ะ กะเพราไทย กะเพราไทยก็ลวก เฮ็ดปั่นเป็นก้อนแบบนี้ ปั่นเป็นก้อนแบบนี้ เวลาเราเฮ็ดผัดเฮ็ดหยังเราก็เอาออกมาก้อนหนึ่งสองก้อน สะดวกสบาย ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีเขาบ่เปลี่ยนเด้อค่ะ เวลาเราผัดสีเขาจะเป็นสีเขียว สีเขียวกลิ่นหอมเขาก็ยังคือเก่าอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลัก ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนาว หนาวต้องฟ้าวเก็บแล้วค่ะ อันนี้ก็สิเป็นใบโหระพา โหระพาของติ๋มปีนี้น้อย มีอยู่สองต้น เพราะว่าติ๋มเก็บเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกับผัดหอยลาย ก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ โหระพา โหระพาปีนี้ก็ปั่นเป็นก้อนเป็นลูก อันนี้สิเป็นผักขะแยงเด้อค่ะ ผักขะแยงนี่ก็มันน้อย เราก็ใส่ ผักขะแยงนี่ติ๋มบ่ได้ลวกเด้อค่ะ เห็นบ่ บ่ได้ลวก สีเขาสิเป็นต่างกัน สีเขาสิต่างกัน ติ๋มบ่ลวกค่ะ ผักขะแยง เพราะมันน้อย ขี้คร้านลวก ขี้คร้านลวกเลยเอาใส่ถุงซิปไว้เลย ผักขะแยงได้สองถุงค่ะ กับบักเขือเมื่อกี้ที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็สิเอาเข้าฟรีซไว้ นี่ค่ะ ปีนี้ได้หน่อย ผักแช่แข็งได้หน่อย ส่ำนี้เด้อค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ อันต่างแดน แต่ว่าอยู่เมืองไทย แต่ว่าเสียดายผัก เสียดายของที่เฮาเสียดายเนาะ เวลาเฮาบ่อยากไปตลาด เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อค่ะ ประหยัดเงินนำ ประหยัดค่าใช้จ่ายนำ สิ่งใดประหยัดได้ก็ประหยัดอะค่ะ เวลาอยู่ต่างแดน อันใดเฮาประหยัดได้ เฮาก็ประหยัดไป นี่ค่ะ ติ๋มจะเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดชีวิตแบบพอเพียงนะคะ อยู่เมืองนอก ชีวิตความสุขค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตัดมาก็ได้บักเขือค่ะ บักเขือลูกบักใหญ่หนึ่ง บักเขือ บักพริก มะเขือเทศ หมักแตง หมักแตงปีนี้ก็ดกดกค่ะ อันนี้ผักบุ้งก็ตัดมาใหม่อีกรอบนี้ ดกดีขนาดผักรอบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักโหระพาเด้อค่ะ แปลงผักโหระพาติ๋มก็สิเด็ด เด็ดเอาไปลวก ลวกเก็บเข้าช่องฟรีซเอาไว้ เอาไว้ใส่แกงเขียวหวาน แกงกะทิ แกงเผ็ดหยังได้ค่ะ ติ๋มจะเฮ็ดเก็บไว้ทุกปีนะคะ กินปีต่อปีอะค่ะ อันนี้ใบเขารู้สึกถึงจะเป็นเชื้อรามั้ง เนี่ยค่ะ ใบโหระพาแตกงามงาม แตกงามดีขนาดค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บ เก็บเอาไปลวก แตกยอดงาม น้องเพิ่นให้มาค่ะ ไปขอน้องเพิ่นมาปลูกสองต้น ใบโหระพาปีนี้ มีสองต้นค่ะ แตกยอด งามดีขนาด แปลงผักอีตูนะคะ แปลงผักแมงลักค่ะ งามงาม งามขนาดค่ะ ผักอีตู สวยงามมาก เนี่ยเดี๋ยวติ๋มจะไปเด็ด เด็ดแล้วจะเอาไปลวก ลวกเข้าช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เข้าช่องฟรีซเอาไว้ งามขนาดผักอีตู เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเริ่ม อากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วนะคะ ผักอีตูกำลังงาม ได้ฝนพอดี แตกยอดออกหลายหลายงามงามค่ะ ผักอีตูพุ้นนะ เดี๋ยวฟ้าวเด็ดแล้วก็ลวก ลวกแล้วก็เอาเข้าเก็บเข้าช่องฟรีซเอาไว้ เพื่อที่จะให้เขาแตกมาใหม่อีกค่ะ ผักอีตูนะคะ ต้นกะเพราต้นขาวนะคะ กะเพราขาว ยอดเขา เนี่ยค่ะ อันนี้ติ๋มก็เด็ด ตัดไป เอาไปลวกเก็บไว้แน่ละค่ะ เพราะเวลาเขาแตก แตกยังบ่ออก ยังบ่ออกไอ้นั่นเลยอะ ยังบ่ออกไอ้อิหยังนะ ใบยอดดอกเขาอะค่ะ ติ๋มก็จะเก็บก่อน เก็บเอาไปลวก ทยอยเก็บ ค่ะ ก็สิเด็ดเป็นใบแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตัดยอดเขาไปได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยวให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนค่ะ ให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนถึงสิมาเด็ดยอดนี่ค่ะ ยอดก็ได้แค่ส่ำนี้ค่ะ กะเพราขาว ก็สิแตก พอยอดนี่แม่นบ่คะ แตกขึ้นมาใหม่ ติ๋มก็สิมาเอาใบนี้ออก ก็สิมาตัดตรงช่วงนี้ ตัดช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้เขาแตกขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ก็จะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็จะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ใบเขาหน่อยๆนี่นะคะ อันนี้ติ๋มก็จะมาเด็ดยอดตรงนี้ แต่ตรงนี้ยังบ่เด็ดค่ะ ปล่อยก่อน อันนี้ก็สิเป็นใบใหญ่แล้วก็สิเด็ดตรงช่วงนี้ก่อน เพราะว่าติ๋มจะเฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ เพื่อนๆอาจจะเฮ็ดบ่คือกันนะคะ นี่กะเพรา อันนี้เป็นกะเพราขาว กะเพราขาวนะคะ ใบเขา มันก็สิเก็บแบบนี้ค่ะ เห็นบ่ ชีวิตต่างแดนมันบ่ได้ง่ายๆค่ะ มันบ่ได้คิดง่ายๆ คือแบบถ้าผู้ใดมีเงินเขาก็ซื้อ ซื้อกินเขาก็ง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่า ติ๋มบ่ได้ซื้อค่ะ บ่ซื้อ อันนี้ก็สิใบนี่ก็สิเอาความหอมเขาบ่เป็นหยังค่ะ ติ๋มบ่ซื้อ บางคนเขาก็มี เขาก็ซื้อสั่งเอา เขาก็บ่ปลูกค่ะ แต่ติ๋มมักปลูกค่ะ ปลูกแล้วมีความสุขดี ปลูกแล้วมีความสุขดีค่ะ อันนี้เป็นกะเพราขาวนะคะ กะเพราขาวค่ะ อันนี้เป็นต้นกะเพรานะคะ ต้นกะเพรา อันนี้เป็นกะเพราแดง ต้นกะเพราแดง เดี๋ยวติ๋มจะเก็บไปลวก เพราะเริ่มจะหนาวแล้วค่ะ เราต้องเก็บไปลวก เก็บ อยู่ต่างแดนก็อย่างนี้แหละค่ะ ต้องค่อยๆเก็บ ได้ส่ำนี้ค่ะ กะเพราแดง กะเพราขาว อันนี้ก็เป็นกะเพราแดงนะคะ เป็นกะเพราแดง เดือนนี้ก็เดือน 9 แล้ว เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ เป็นกะเพราแดง แต่เสียดาย เสียดาย เพราะว่าเคยเอาเข้าไปในบ้านแล้วเขาบ่รอด เขาไม่รอดค่ะ แต่เสียดาย จะตัดเอาไปลวก แต่เสียดายกะเพรา เขาไม่รอดนะคะ ติ๋มก็สิเก็บใบใหญ่ๆของเขาไปลวกไว้เก็บไว้ก่อนค่ะ ให้เขาแตกใหม่ก่อน นี่ค่ะ ใบใหญ่ๆเขา นะคะ ใบกะเพรา ต้นกะเพรา ซื้อมาต้นน้อยๆ ต้นใหญ่อะ กิ่งก้านเขา บ่ได้ใส่อิหยังเลยนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเขาเลย กะเพราแดงค่ะ ต้นกะเพราแดง อันนี้ต้นมะเขือติ๋มมีอยู่ทั้งหมด 3 ต้นนะคะ 3 ต้น อันนี้ก็ออกลูก มะเขือก็พอได้กินอยู่ค่ะ เขือก็พอได้กินอยู่ อันนี้ก็สิเป็นบักพริกไทยเฮาเด้อค่ะ ของไทยเฮาเม็ดน้อย เม็ดน้อยนี่ อันนี้เอาตำน้ำพริกกะปิหรือกินกับอันสาคูใส่หมูก็แซ่บค่ะ อันนี้ มีอยู่สองต้นค่ะ มีอยู่สองต้น บักพริกของไทย ต่างจากกับบักพริกญี่ปุ่น บักพริกญี่ปุ่นน่ะหน่วยใหญ่ค่ะ แต่อันนี้ของไทย เดี๋ยวติ๋มก็สิเก็บเข้าช่องฟรีซเอาไว้ เอาไว้กินปีหน้าค่ะ แล้วก็ออกดอก ปีนี้บ่ค่อยดกค่ะ ปีนี้ติ๋มบ่ค่อยปลูกหลายปานใด ปลูกน้อยปีนี้ บ่ค่อยลงปลูกหลายค่ะ เพราะว่าอันของเก่าก็ยังมีอยู่ ก็เลยปลูกนิดเดียว บ่ปลูกหลาย ของปีที่แล้วก็ยังเหลือหลายอยู่ค่ะ ปีนี้ก็เลยอันลงปลูกบักพริกน้อย ปกติจะเต็มสวนหมดเลยค่ะ ปีนี้บักพริกบ่เต็มสวน อันนี้เป็นบักพริกของไทยนะคะ พันธุ์ไทยมีอยู่สองต้น นี่ก็สิเป็นต้นบักพริกเด้อค่ะ อันนี้เป็นพริกของญี่ปุ่นนะคะ ติ๋มซื้อมาปลูก เม็ดเขามันจะใหญ่ เม็ดเขาจะใหญ่นะคะ ของญี่ปุ่น นะคะ เขาจะบ่คือพริกบ้านเฮา เขาจะบ่แซ่บคือพริกบ้านเฮาค่ะ เขาจะบ่แซ่บคือพริกนี่ เขาจะเม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดเขาใหญ่ขนาดนี้ เริ่มแดงละ เม็ดเขาจะใหญ่ เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะ พริกพันธุ์ของญี่ปุ่นค่ะ เม็ดเขาใหญ่อีหลี แล้วก็บ่เผ็ดนำค่ะ บักพริกนี่ เม็ดเขาใหญ่ขนาด อันนี้ต้น เห็นน้องบอกว่าต้นที่ไม่สูงนี่จะเผ็ดค่ะ ต้นที่ไม่สูงจะเผ็ด นี่ต้นบ่สูงค่ะ ท่าทางก็คงจะเผ็ดนะ เพราะจะไม่เหมือนกัน
เราดูเราก็รู้
โบ ต่างจากของไทยเนาะ เม็ดเขาจะใหญ่ อันเนี้ย
ต้นนี้มันล้มแล้วอะ
อันนี้เป็นพันธุ์ของเมืองลาวค่ะ เม็ดเขาดูเม็ดเขา
เนี่ยอันนี้ก็ใช่เนี่ย
เม็ดเขาจะใหญ่
ล่มแล้วเนี่ย
เนี่ยเม็ดเขาใหญ่ค่ะ เม็ดเขาใหญ่ค่ะพริก ดกแดงนี่พริกของลาวเหรอ
อันดีขนาด อืม
แม่ยังไม่เคยกินเลย
พริกเยอะในกับอีกต้นนั้น
อันนี้เป็นพริกของลาว อันนี้ก็ของลาวบ่เม็ดใหญ่เนาะโบเนาะ
อืม
โอ้
เนี่ยต้นนั้นอะ เล็กพริกขี้หนู
เออ
เนี่ยต้นนั้นอะดกมาก
นี่ยังเหลือเม็ดอีกไหม เม็ดพันธุ์มันยังเหลืออีกไหม
เหลือ
อ๋อ
มีอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ โบตากแห้งไว้ไง
อ๋อ เออ
แต่ว่า
อุ๊ยโบถ้าเอามาทำใส่แหนมท่าทางจะอร่อยอะ
แม่น
ถ้าลูกเขียวอะโบ
ใช่ ทำแหนมน่ะเอ้ยผัก
เนาะ
อืม
เนี่ย ทำใส่แหนมน่ะสีมันเหมือนเขาเรียกว่าพริกโดดอะโบ
อืมนั่นน่ะเอาใส่แกงหน่อไม้สินะ
เออใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมือใดแม่เฮ็ด
อืมอืม
สิมาขอบักพริกเจ้า
มาเอาโลด
อันนี้เป็นพริกของพันธุ์ของลาวเด้อค่ะ พันธุ์เมืองลาว อันนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกันค่ะ พันธุ์เมืองลาว แต่พอเวลาเพาะออกมา น้องว่าพอออกมาแล้ว เขาจะแบบ เมล็ดเหมือนเมล็ดเดียวกัน เมล็ดซ่องเดียวกัน แต่พอเวลาเพาะออกมา เขาจะออกมาคนละแบบเลยค่ะ เขาจะออกมาคนละแบบน้องว่า อันนี้เป็นของเมืองลาวนะคะ พริกของเมืองลาว ค่ะ พริกของเมืองลาวค่ะ อันนี้ยังบ่แดงนะคะ ยังไม่แดง
หรือว่ามันฝุ่น
ต้นนี้ก็สูง ต้นนี้ก็สูงเป็นพริกของพันธุ์เมืองลาว มันพันธุ์มันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้พันธุ์นี้สูง
ใหญ่
สูงใหญ่ โอ้เนี่ยพันธุ์สูงใหญ่ของเมืองลาว เม็ดก็ใหญ่ เม็ดก็ใหญ่ เม็ดใหญ่
แต่มันไม่ค่อยเผ็ดนะ
อ๋อไม่เผ็ดเหรอ
อืม
อ๋อพันธุ์นี้ไม่เผ็ด
โบกินดูแล้วมันเผ็ดแบบ
อันนี้ต้นเขาใหญ่ อันนี้มาบ้านน้องนะคะ มาบ้านน้องค่ะ อันนี้เป็นพริกของเมืองลาว พริกของเมืองลาวนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาสูง
มากินโทรศัพท์
อันนี้พริกญี่ปุ่นใช่ปะ อันนี้ต้นพริกญี่ปุ่น
มันไม่เผ็ดมาก
อันนี้ก็ญี่ปุ่นเนาะ
ไม่
อันนี้ของอะไร
ลาว
อ๋อ อันนี้พริกของลาว มะเขือค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะบ้านโบดกกว่าบ้านแม่
อืม
โอ้
ดูดูดู
บ้านโบดกกว่าบ้านแม่ นู่นถั่ว เอตามะแม่
อืม
มะเขือบ้านดกจริงๆบ้านนี้ บ้านนี้มะเขือดก อะไรก็ดกไปหมด มะเขือดกดกดกไปหมดเลย ดกจริงๆ เนี่ย โบเอ้ย เอาไปทำซุปมะเขือนะ ปล่อยให้มันแก่โบ เนี่ย บ้านเจ้ายังดกกว่าบ้านแม่เนี่ยนี่ มะเขือดกจริง นะคะมะเขือ
แต่ละแหน่ก็ดกอยู่เนาะ
เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวดกมาก ดกจริงๆค่ะ ต้นเข่าอยู่ทั้งหลังนะคะ น้องมันปลูกเอง สามีเพิ่นปลูกค่ะ ถั่วฝักยาวเนี่ย ดก สวย ติมาเก็บ น้องกินจนเบื่อ บอกพี่ติ๋มมาเก็บแม่มาเก็บถั่วในแม่ว่าซั่น เออ เดี๋ยวแม่ไปเก็บว่าซั่นนะ ถั่วฝักยาว ดกดกค่ะ ดินบ้านน้องดี ดกดีขนาดอ่อนซ่อน ติ๋มสนุกตำหมักถั่วค่ะ สนุกตำหมักถั่ว ดกจริงๆค่ะ มาเก็บถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวดกมากค่ะ ดกจริงๆเนี่ย ดกมากค่ะ เนี่ยค่ะ ดกจริงๆ คุณน่ะ ดกมากเลยค่ะ ถั่วฝักยาวบ้านน้อง เนี่ย อันนี้ปล่อยเอาไว้ ทำพันธุ์ปีหน้า ถั่วฝักยาว ดกดีขนาด เนี่ยค่ะ เป็นพุ่มอะ เป็นพุ่ม ดกดีขนาด ถั่วฝักยาว เป็นพุ่มงามงามค่ะ น้องเพิ่นปลูกเอาไว้ บ้านติ๋มพ่อใหญ่เพิ่นดึงออก เพิ่นว่านึกว่ามันตาย เพิ่นดึงของติ๋มออกค่ะ บ่ได้กินเลยปีนี้ต้องมาขอบ้านน้องเพิ่นกินค่ะ ออกดอกดกดีขนาดเลย บักถั่ว ดกมาก เก็บถั่วกันค่ะ ถั่วเก็บบ่หวาดบ่ไหว โอ้ย ดกจริงๆ พอดีติ๋มมาเที่ยวบ้านน้องเลยบ่ได้เอากรรไกรมาเด้อค่ะ บ่ได้เอากรรไกรมาตัด อันนี้ปล่อยไว้ให้เขาใหญ่ก่อน บ่ได้มีกรรไกร โอ้ย เพิ่นน่ะ บ่คิดว่าสิดก เพราะว่าหนึ่งน้องก็เอามาให้ เอาไปให้ล่ะ นี่นะ ดกขนาดค่ะ โอ้ย ตาออนซอน ตาออนซอน ออนซอน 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 อุ้ย ดกดีจริงๆ พันธุ์ไทยของเฮาเด้อค่ะนี่ ดินน้องเพิ่นดีค่ะ ดินปลูกผักเพิ่นน่ะดีดี ดีกว่าอยู่บ้านติ๋มอีก อยู่บ้านติ๋มบ่ค่อยงามค่ะ นะ โอ้ย ตาออนซอน โอ้ย มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้บักถั่วมาเก็บเอาเด้อ มาเก็บเอากับติ๋มเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ ยาว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ติ๋มสิพามาเบิ่งนะคะ พอดีเดือนหน้าก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ติ๋มก็เริ่มจะทยอยเก็บผักลวกแล้วนะคะ ส่วนจานนี่เป็นใบกะเพราเด้อค่ะ ใบกะเพราไทย อันนี้ติ๋มลวกเรียบร้อย ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ลวกแล้ว แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นที่แช่แข็งแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบแมงลัก ใบแมงลักที่ติ๋มเฮ็ดลวกแช่แข็งแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งทีละอย่างนะคะ เดี๋ยวจะงงกัน เดี๋ยวติ๋มจะพาเบิ่งทีละอย่าง อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด เพื่อที่จะเอาทำลวกนะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเนี่ยก็แล้วแต่ไผจะสะดวกหั่นแบบใดก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกค่ะ แล้วก็จานนี้เป็นใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานี่ติ๋มลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ส่วน3ส่วนนี้ก็คือเราจะลวกน็อกน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นเราก็จะตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็พอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเตรียมนี่นะคะ น้ำแข็งกับน้ำเปล่าเพื่อที่ลวกแล้วเราจะเอามาแช่ไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเบิ่งกันนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะลวกใบโหระพาต่อนะคะ แต่ว่าติ๋มเปลี่ยนน้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้ลวกถั่ว ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ติ๋มก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะบ่ต้องลวกก็ได้เด้อค่ะ ถ้าว่าผู้ใดบ่อยากลวกก็พอเก็บแล้วก็ปั้นๆๆๆแล้วเข้าช่องฟรีซไว้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาถ้าเราใส่แกงล่ะ เวลาเราใส่แกงน่ะ ใบเขามันจะเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าติ๋มลองแล้วค่ะ ลองมาแล้วนะคะ ถ้าไม่ลองไม่กล้าพูดค่ะ ลองมาแล้วถึงกล้าพูดนะคะ หรือว่าใครอยากจะทดลองพิสูจน์ก็ลองเบิ่งนะคะเฮ็ดสองแบบ แบบลวกกับแบบไม่ลวก เฮ็ดเบิ่งแบบลวกกับแบบไม่ลวก แล้วเราก็มาลองใส่แกงเบิ่งว่าอันใดจะเป็นตามที่ติ๋มบอกบ่นะคะ แล้วติ๋มก็จะเอามาใส่น้ำเย็น เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นไว้เลยค่ะ น็อกไว้เย็น <coughs> นอกน้ำ โอ๊ย ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษขออภัย อากาศเริ่มเย็นก็เลยเสียงก็เลยแหบในนิดนึงค่ะ นอกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยละ แล้วเราค่อยเอามาปั่นเป็นก้อนๆก้อนๆนะคะ น็อกน้ำเย็นไว้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวน็อกน้ำเย็นก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ติ๋มก็จะใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ เวลาเฮาลวกแล้วเฮามาเฮ็ดกับข้าวน่ะ สีของเขายังสีเขียวยังสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าติ๋มเฮ็ดอยู่เรื่อย เวลาช่วงจะเข้าฤดูหนาวนี่ติ๋มจะเฮ็ดอยู่เรื่อย เก็บไว้กินค่ะ เพราะว่าน้องๆน้องๆมักเฮ็ดแกงป่าค่ะ นะคะ พอเขาเริ่มได้ที่ละ เริ่มได้ที่แล้วก็ติ๋มก็จะเอามาใส่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะยกมาใส่ นอกในน้ำเย็น นี่นะคะ นอกในน้ำเย็นเลย ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะติ๋มเฮ็ดอยู่เรื่อยค่ะ ช่วงเนี้ย ช่วงเดือนหน้านี่ก็จะบ่มีกินล่ะ นี่นะคะ น็อกน้ำเย็นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ถุงซิปกันนะคะ อันนี้บักเขือ บักเขือติ๋มก็เก็บมาคือกันเด้อค่ะ แต่ว่ายังบ่อยากกินก็เลยว่าสิเอาเก็บเอาไว้เข้าแช่ฟรีซเอาไว้อะค่ะ บางเทื่อว่าเรานึกอยากสิกินซุปบักเขือ เราก็เอาออกมาเฮ็ดได้นะคะ ติ๋มก็เลยหั่นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ติ๋มหั่นแบบนี้แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งนะคะ ผู้ใดสิหั่นแบบใดก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่ถนัด ความถนัดของตัวเองเด้อค่ะ ติ๋มแช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งแล้วก็สิเอาขึ้นเด้อค่ะ บัดนี้ ขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งก่อน สะเด็ด สีก็สีบ่งามแหน่นิดนึง มันเป็นแบบเป็นมีบางลูกที่ติ๋มเก็บซื้อ ไอ้ซื้อว่าซั่น บางลูกที่ติ๋มเก็บเอาไว้ ตัดเอาไว้แต่ว่ายังบ่ได้กินเนาะ พอเก็บได้ประมาณ 4-5 ลูกก็เลยเอามาหั่น หั่นจะเก็บเข้าแช่ฟรีซเอาไว้ค่ะ ช่องแข็งเอาไว้ อันนี้ลูกนี่ก็เราจะตัดใหม่ นี่ค่ะ อันนี้เราจะตัดมาใหม่ อันนี้ก็คือสิได้ประมาณ 3 มื้ออะ เม็ดข้างในเขาก็เริ่มจะอันนี้ละ แต่บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเรามาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดซุปบักเขือ อันนี้ก็สิเป็นน้ำแช่น้ำเกลือเด้อค่ะ อันนี้ติ๋มใส่เกลือเอาไว้นำ แช่บ่ให้เขาดำ แล้วบาดนี้ก็พอเราแช่แล้วแม่นบ่คะ สะเด็ดน้ำดีแล้ว ก็จะเอามาใส่ถุงนี้เด้อค่ะ ถุงนี้ติ๋มก็สิเขียนเอาไว้ เขียนไว้เดือน เดือนปีอะค่ะ จะเอาใส่ถุงไว้แล้วก็จะไปเข้าแช่ฟรีซนะคะ ช่องแข็งเอาไว้นะคะ บักเขือ เดี๋ยวติ๋มเอาใส่ถุงก่อนนะคะ